รักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
ฮัลโหลงับดีดีงับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนรู้หรือยัง สติกเกอร์ไลน์ YT มหาเทพอาชิ หนึ่งจุดศูนย์ วางขายแล้วนะ เป็นสติกเกอร์ไลน์ง่ายๆนะครับ ที่ทำจากตัวมาสคอตของผมเอง ใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็ประมาณ ห้าสิบ coin หรือประมาณ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปกดและ support กันผมหน่อยละคุณ
เอาแล้วก็งับดีดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาชิครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะชินะครับก็วันนี้นะเราจะมาทำคลิปนะเอ่อรีวิว skin เนซึโกะนั่นเองนะคามาโดะเนซึโกะนะ ที่เป็น skin ของน้องคิร่านั่นเองนะครับก็วันนี้ผมก็กดมากับเพื่อนนะกดมากับ วอลคาประเทศนะแล้วก็กดมากับอิลูเมียแล้วก็กดห้าแหละฟ็อกเซนมามีไมฟ็อกเซนนะครับก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะก็จะพัน sub แล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องไมฟ็อกกันด้วยนะเดี๋ยวผมแปะให้เนาะ ก็สำหรับวอลคาร์ดเคยคิดถึงแม็กบ้างไหมก็มีช่องทาง TikTok นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแปะให้แล้วกันสำหรับคนที่มีช่องทางนะกดมากับอิลูเมียด้วยนะครับมีโมซ่าแล้วก็กดกับเออฉีประเทศนะ โอเค ก็ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ ฝากกดติดตามด้วยนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นทาจิโร่นะ ผมก็มีแผนจะทำอยู่นะแล้วก็ความจริงคลิปวิดีโอมีเอาจริงมีหลายคลิปมากดองมากนะจริงช่วงนี้เอาจริงคลิปวิดีโอนี้อัดนานแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าผมเอามาพากนะ แล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันนะอัดนานมากตั้งแต่ skin เนซึโกะเข้าวันแรกนะ โอเคก็ skin นี้นะวิธีเงื่อนไขการเล่นกิจกรรมเนี่ยก็น่าจะรู้กันหลายๆคนอาจจะผมพูดคร่าวๆแล้วกันเงื่อนไขของกิจกรรมนี้ก็คือสุ่มเนซึโกะนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หมดยังน่าจะสุ่มได้อยู่นะ สุ่มเนซึโกะนะครับก็สุ่มหาเนซึโกะจากไอ้กล่องที่มันอยู่เป้บนหลังของทันจิโร่นะสุ่มไปนะ ก็มีการันตีอยู่ที่ยี่สิบครั้งนะก็ประมาณถ้าการันตีแบบยี่สิบครั้งก็คือ ถ้าใครดวงดีหาเนซึโกะเจอในกล่องเนี่ยก็หมดราวๆเนี่ยนะเท่าที่ผมดูมาก็แบบต่ำสุดก็ประมาณหลักพันพันสองพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเอาการันตีเนี่ยชัวร์ๆก็ประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับ สามพันแปดร้อย คูปองนะตีเป็นเงินก็ แล้วแต่นะผมไม่ตีเป็นเงินแล้วกันเพราะว่า ถ้าเติมจากทางเว็บ Official Garena เนี่ยก็อาจจะเป็น ประมาณ สองพัน กว่าๆนะแต่ถ้าเกิดเติมร้านเนี่ย พวกร้านตามเพจอะไรพวกนี้ก็ถูกลงหน่อยผมก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะโอเค ราคาคูปองอะไรก็ประมาณนี้นะครับตัวเนสโกะเนาะส่วนตัวผมเนี่ยก็ เอ่อ มีที่ถกเถียงกันเยอะเนาะก็คือ เออว่าแบบตัวมันควรจะเป็น skin ของเอมิลี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็แบบ เออเอาจริงเขาทำเป็นคีร่าก็น่าจะสมเหตุสมผลมากที่สุดแล้วนะ ทั้งทั้งแบบรูปแบบตัวละครอะไรต่างๆผมว่าก็น่าจะเข้ากับคีร่ามากที่สุดแต่ว่า มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะว่าเอาจริง อาร์ วี ก็คือแบบหยิบ skin นี้มาแต่ว่า ไม่ได้แบบไม่ได้ออกแบบตัวละครแบบเพื่อ skin นี้โดยเฉพาะอย่าง อาเรนเนี้ยก็ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นคิริโตะใช่ไหมไอ้ตรงนั้นก็จะไม่มีตำหนิใช่ป่ะแต่ว่าตำหนิของคีร่าที่ใครๆพูดกันเนี่ยก็คือท่าหนึ่งของคีร่านะฮะมันจะเป็นการทิ้งวิญญาณผีอ่ะ อ่าเฮ้ยตรงนี้ผมว่าผมล้ามังกรได้นะ เดี๋ยวรอรอยังไงยังไงกดเข้าไปปุ๊บหมับเข้าให้อือหือลาดไปลูดเอ้ยนาเขาเจ็บนาเขาเจ็บมากไล่ต่อไล่ต่ออย่างนี้ต้องไล่ต่อนะฮะ เดี๋ยวไล่ผมว่า เดี๋ยวผมเดินอ้อมน่าต้องได้สักตัว เพื่อนเล่นแล้วไงต่อใส่ไม่นะแม็กอย่าตาย โอเคไม่ตายนะเฮ้ยผมว่าเราเราเดินเราเรามีสักตัววาร์ปเว้ย นี่ไงไอ้อลิสไม่เห็นผมเอ้ยอลิสไม่เห็นผมอย่างนี้ตาย โอเคนะก็ประมาณนี้นะโอเคกลับมาเรื่องของตัวคีร่าเนอะก็เอ้ยนาคอสนาคอสยังไง นาคอสไม่อย่าทำฉันอุ้ยสวนนะเนี่ยจริงอย่างนี้กูสวนนะ สวนนะจ๊ะสวนนะจ๊ะ ตายไปโอ้โหฟ็อกเซนรัด <laughs> โอเคนะกลับมาเรื่องของตัวตำหนิของคีร่านะ เนี่ยเห็นไหมว่ากดท่าหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น skill ของคีร่าเนี่ยก็คือจะเป็นการทิ้งวิญญาณไว้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ทิ้งวิญญาณเสร็จนะก็จะแบบ เมื่อถึงประมาณหนึ่งวิหรือ สองจุดห้า วินะครับจะปล่อยตัววิญญาณผีเนี่ย ยิงใส่ศัตรูนะถ้าเกิดสมมติกระแทกโดนหรือว่าแบบ ใส่ buff อะไรอย่างเงี้ยเออ ผมก็จำแบบจำวินาทีที่ถูกต้องของ skill หนึ่งคีร่าไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันจะปล่อยผีข้างหลังตามใส่ศัตรูนะโอเคได้สร้างความเสียหายไปเปอร์เซ็นต์นะก็ สังเกตได้ว่าตัวคีร่าเนี่ยเอาจริงก็สมเหตุสมผลกับเนซึโกะมากที่สุดแล้วแต่ว่า เอ่อคีร่าเนี่ย เวลากระโดดเนี่ยมันจะเป็นทิ้งผีไว้ข้างหลังไงแล้วพอเอามาทำเป็นเนซึโกะเนี่ยมันก็เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ก็เลยทำเป็นรูปเนซึโกะแบบตัวลางๆเอาไว้ข้างหลังเนาะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้แฟนๆดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมองว่ามันไม่ค่อย เหมือนนะแต่สำหรับสำหรับสำหรับผมเนี่ยก็ ขัดใจอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่า เนซึโกะ skin นี้เนี่ยเป็นแบบไม่ได้ถูกออกไม่ได้ถูกออกแบบฮีโร่มาเพื่อที่จะขาย skin นี้โดยเฉพาะเนาะ ก็เขาเลยต้องทำแบบนี้ก็สมเหตุสมผลอาจจะไม่เหมือนหยานนะครับซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อจะขายทันจิโร่โดยตรงนะไอ้พวกนั้นก็คือจะไม่มีตำหนินะเพราะว่าเขาต้องศึกษาเอ่อตัว skin มาก่อนแล้วนะฮะตัวอนิเมะมาก่อนแล้วนะ ส่วนเรื่องของอนิเมะดาบพิฆาตอสูรก็น่าจะดังอยู่นะไม่เล่าสั้นไม่เล่าแล้วกันแต่พูดเรื่องสั้นๆให้ฟังนะ ระหว่างฟาร์มป่าไปก็ ตัว เนื้อเรื่องเนี่ยดาบพิฆาตอสูรจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ่อพี่น้องคู่หนึ่งนะที่ดังเอิญบังเอิญแบบเขาเรียกอะไรเอ้ยอย่างนี้ได้ได้ได้คิวไอดีปุ๊บมับเขาให้เรียบร้อยนะ ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องคู่หนึ่งนะดันบังเอิญแบบ โดนอสูรเข้าโจมตีเล่นงานนะแล้วก็มีเรื่องราวพลิกผันนะจาก ทันจิโร่นะเด็กหนุ่มที่เอ่อขายแบบเขาเรียกเอาถ่านลงไปขายบนภูเขาเนี่ย พลิกแบบมาเป็นนักดาบเลยนะ ก็ ลองไปดูได้นะครับ ซีรีส์ดาบพิฆาตอสูรหรือว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคิมิซุโนะเยบะนั่นเองนะ ก็ลองไปหาอ่านหาดูได้นะ มีทั้งมังงะแล้วก็มีทั้งอนิเมะด้วยนะ ตอนอันนี้อนิเมะก็ถึงซีซั่นสองแล้ว มังงะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น่าจะแบบใครที่เป็น fanboy ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยน่าจะไม่พลาดนะครับ โอเค ผมก็เกริ่นเรื่องๆประมาณนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปครับ เพราะว่าเออมันยังไม่มีอะไรในเกมนี้นะ ผมก็เลยแบบเออเอาในเรื่องดาบพิฆาตอสูรมาพะมาพูดนิดนึงเนาะ เอ้ย อย่างนี้รวบโดนเจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะ ลิเลียนะ ก็เจ็บอยู่ โอเคนะ ในเกมนี้เนี่ยก็เอาจริงเนี่ยตัวคีร่าเนี่ยเป็นฮีโร่ ผมมองว่าต้นเกมมันไม่ค่อยเก่ง คือถ้ามันมีโอกาสได้ snowball หรือว่ามีโอกาสได้เก็บอะไรเงี้ย เออ มันจะไอ้นี่มาก แต่ด้วยความที่ว่าผมมองว่าป่าแผ่นนี้เล่นยากขึ้นนะ ด้วยการที่ว่าแบบหาจังหวะหาทำ แล้วก็เขา nerf ป่าให้แบบเก็บเงินเก็บอะไรแบบพวก objective ตีมังกรอะไรพวกนี้ได้แบบได้ตังค์น้อยลงอะไรเงี้ยสำหรับ jungle อ่ะ มันก็เลยเล่นยากเนาะ อันนี้คือโดน โดนนะ โดนนะ โอ้โหเขาลำไปอย่างเงี้ยเฮ้ยตายเนี่ยกูเรียบร้อย อ่ะนะครับ โอเคก็เราก็ฟาร์มป่ากันต่อนะ ในณจุดๆนี้นะ ก็ฟาร์มไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะนะ ตอนนี้ โอเค ก็เราตายไปหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเราพลาดช็อตก่อนที่ดักได้ว่า อ่าเขามี sense นะ น่าจะแบบเล่นยากนิดนึงนะ ต้องแบบค่อยๆ มุมผมเนี่ยค่อยค่อยๆประคองไปก่อนนะ เพราะว่า มันเล่นยากอยู่นะ ตอนนี้ เล่นยาก เพราะว่าคีร่าเนี่ยมันต้องมีมี item ก็คือต้องมีดาบแซดก่อนนะ ดาบม่วงนะครับ แล้วก็มีมงกุฎนะ ผมว่ามันถึงจะเริ่มแรงนะ ถ้าแบบมันยังไม่ได้สองสิ่งนี้เนี่ยก็ยังเอาใครชุดเดียวไม่ตายเนาะ แต่ว่า late ยิ่ง late game คีร่ายิ่งเก่งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ขออนุญาตนะครับ โอเค ก็สำหรับ rune item พลังแฝงเนี่ยก็ทิ้งให้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งให้แปะ เอาจริงก็แปะเกือบทุกคลิปแหละที่เป็นห้าห้าเนาะ โอเค ส่วนใครที่รอหนึ่งหนึ่งเม็ดส้มเนี่ยก็รอนิดนึงเอ้ยตรงนี้ตายเรียบร้อย ทำไมไม่ได้ kill เลยวะ โอ้โห ไม่ได้ kill เลยนะทุกคน โอเคเนาะ ก็ค่อยๆนะ เราต้องค่อยๆดู ค่อยๆเล่นไปนะ ตอนนี้ฟาร์มไป ยังไงนะ โอเค นั่นแหละนะฮะ เราต้องหาเงินก่อนนะ ช่วงนี้เราต้องได้ดาบแซดกับเอ่อมงกุฎนะ เฮ้ย ตรงนี้เล่นได้อลิสอย่างนี้ตายชัวร์นะ ตายชัวร์อย่างนี้ ตายแน่นอน เฮ้ย ตายสิ เออ นั่นแหละสวยงาม เราได้มาสาม kill แล้ว เฮ้ย ผมว่าลิเลีย ไม่รอดอย่างนี้ หมับเข้าให้เรียบร้อย double kill ตึงๆ สวยงามนะ เท่โคตรเท่เลย ตอนนี้เราก็ค่อยๆค่อยๆเล่นนะ เฮ้ย ผมว่าอาจจะจบเกมก่อนเนี่ย เรามีมงกุฎแล้วนะตอนนี้ แล้วก็มีตัวของดาบแซดแล้วนะ แต่โห แต่มันเพิ่งได้เกิดเราเพิ่งได้เล่นอ่ะ กำลังจะออกดาบคีเอ้าฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ไหมคลิปวิดีโอฉัน สั้นไปมุ้ย แต่ก็จบแล้วนะครับ จบเกมไวมากนะ บารมีทีมนะถ้าใครชอบเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะ ส่วนช่องทางการติดตามของเพื่อนผมแต่ละคนเนี่ยก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะเผื่อแบบดูใครเล่นแล้วจะถูกใจใครนะ ก็นี่นะเคยคิดถึงแม็กบ้างไหมก็ เอ็ม วี พี นั่นเองนะ เป็นวอลขาดประเทศนะ เป็นฉีเม็ดส้มอดีตกอด้วยนะครับ ก็โคตรตึงนะเขาก็ทำคลิปกับผมนะ เดี๋ยวจะมีแปลนลงฉีเร็วๆนี้นะครับ บ๊ายบาย
ほら catch you catch you catch me catch me 待って。こっちを向いて好きだと言って So nice to meet you good to see you きっと私の思いあなたのハートに飛んで飛んで飛んでゆけ。迷わ。